ပမစပဒပဝဲကောကလူပဒပမစကောဒါဒ ล่ามชุมชนหมอดอเดออสมปชมซาเลปเตทอตากอมูไคเนปตาเชมือลาเนปชมซาเลดปเวกอกาเดกบะစီခေါစီညာဘာခါเลปกอเบเลโคโรนาไวรัสหมอโควิดตชิคุยเนเลปโกโอเดอเซหมอจะแคนเมกว่าเลจะแต่ก่อนเนอเวดาเด อาเลทอทอทอรักลาโลกไปโปก็เจอคนเดปก็บาโอเซปก็บาโอเดตาโตทีพักเคลอปซาหมอปบาเพพาออนอเกปตาสิคอสิญาหมอปบากันนาอ๋อปก็บานาเปอปก็บาสิญาอ๋อปก็บาโอเดอเซ
โลตาชาคาฮอโลปกอโควิดที่คุยกันเนี่ยเปิดฮอเนี่ยหมอตาตะคาโลปทีแล้วเนี่ยเปิดเนี่ยเนื้อดิซอโลดอปูดอแวเนื้ออาซาปะแต่อปิลีดาอาซาอูดาเนี่ยโอรามอแคหมอดิซอบางไกดอปูดอแวเนี่ยเอาลูกโคเวปูอากเกดอฮาลูกเจ้าคนเนี่ยปะตะเมเกนลูเดอโคลอปูละบาเมื่อแวได้เกี่ยวลูชีคอปูลูตาโรปูคอยดอนเนี่ยอปิลีไปแล้วเขาเนี่ยรามอแคดอปูดอแวแล้วนี่แต่คาเนี่ยก็มาดิซอโลดอปูดอแวลูอาเกแล้วนี่หมออาสูตมืออาซาตมือบาเพราะว่าปากญอลูสิเตอสิเลปูเนี่ยกว่าดิซอโลอาเกปากญอแต่เขาแล้วก็เกชอดจุดาชาหมอดิเนเน่สุญญาสุญญาเนี่ยเนอเมมาซาดิเนตลอดเนี่ยก็แกเราโลดิซอโลปากลาคอลูดอปูดอแวแล้วเนี่ยเกเนี่ยอาซาตมือสูตมือแกเราได้ชมิชโมแกเกดสุตาจุดาชาลาเตเรียสุญญาสุญญาดหมอ
ตอนมีก็บาคุยกินยาได้จากคนยอ บูเบอร์แม่ซานาเดมาดีฮะก็วีไม่เคยไม่หาจะจุดตบะกิคลี
คิดมี ดับแวลออะไรมาราโลกอทเลบกอปูตลอลออบโยบาคาโลตาชาโควิดชิคุยไกหมอ อามิเกเนบกมโลอดืซาติชิลุยนี ตบะเมอาหาชิชูเดปะทีปะซอดเก
เซอร์มีปะแกเอาสอมอนปะบ่าห้ามากว่าดิซอเลปะเลมาเลเวปวนจานุไม่เกเนไม่เกดื้อซาเลเดเนเนอาตะกบุว่าโตว่ามโตวันมโอคาเนเน บาเลสเลดชาฮีเนเคลเคลมโตว่าเนเน ดิซอบาโอเจตุลาชาดชิลุยนี่ฮาวิเนเนปะบาเลมากว่ากุยมาตะกบุโตว่าจานี่
ลุยเดมีเสือขจิลสับเปีย ออราเลก็เชก็ชออราเลโก ออราเวเลตกาเลคอตกานอเต โอเลเด
ปบากว่าเชลอปกจ้าคีกว่าเชลอดอนอดอดูคีกว่าเชดอเลฮีเลคอ ลอปกบาเลปูนีตานาตะคลีสกอ